เอาละครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมกลับพบกับ CrkzTV นะครับสำหรับในคลิปนี้ผมก็จะมาสปอย skin ของกล่องถัดไปของเกม PUBG Mobile นะครับ ซึ่ง skin ที่ว่านี้นะครับ ก็จะเป็น skin ที่เกี่ยวกับเดือนแห่งความรัก หรือว่าวันวาเลนไทน์ในเดือนกุมภาพันธ์นั่นเองนะครับคุณผู้ชมเดี๋ยวเรามาดูนะครับว่า skin ที่เกี่ยวกับเดือนแห่งความรักเนี่ย มันจะมี skin อะไรบ้างนะ โอเคครับ ไปดูกันเลย สนับสนุนโดย Golden เติมเกม บริการเติม UC ราคาถูกกว่าเติมเอง เติมได้ เติมดี เติมไม่อั้น ซึ่งตอนนี้ทางร้านมีโปรโมชั่นในการเติม UC ในราคาที่บอกได้เลยว่าโคตรคุ้มครับคุณผู้ชม และที่สำคัญทางร้านเปิดให้บริการตลอด 24 ชั่วโมง ทั้งวันทั้งคืนเลยสำหรับคุณผู้ชมที่สนใจ สามารถติดต่อไปได้ทาง LINE ID @golden เติมเกม หรือว่าสามารถเข้าไปกดไลค์เพจ Facebook ของทาง Golden เติมเกมได้เลยครับ จะได้ไม่พลาดโปรโมชั่นดีๆจากทางร้านนะยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับร้าน Golden เติมเกมนะครับ โอ้ย เป็นชุดของคู่รักในช่วงของเดือนแห่งความรักนั่นเองนะครับ นี่ก็จะมีชุดของผู้หญิงนะครับ ตัวนี้เลย แล้วก็ชุดของผู้ชาย โอ้วิดีโอเปิดตัวนี่บอกได้เลยว่าอลังการงานสร้างมากเลยครับคุณผู้ชม นี่ เวลาแห่งความรักของเรา อะไรประมาณนี้นะครับ โอเค คราวนี้เรามาดูรูปร่างหน้าตาของ skin กันครับ มาเริ่มกันที่ชุดของผู้ชายนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเอฟเฟกต์นะครับของชุดนะ ก็คือการกระโดดเข้าหากันนะครับ ของทั้งสองชุดนั่นเองนะนี่ครับชุดของผู้ชายก็จะประมาณนี้นะคุณผู้ชม ก็จะเป็นชุดสีขาวนะครับ แล้วก็ทรงผมของเขาเนี่ย ก็จะเป็นสีขาวเช่นกันนะ ดูเท่มากๆครับสำหรับชุดนี้นะ แล้วก็จะมีหน้ากากนะครับ คล้ายๆกับนักรบแอสซัสซินอะไรพวกนี้นะคุณผู้ชม นี่ครับชุดของคู่รักฝ่ายชายนั่นเองนะครับ อาจจะเสียงแปลกนิดนึงนะครับ <laughs> โอ้ไม่น่าเป็นหวัดเลย โอเค คราวนี้เรามาดูชุดในฝั่งผู้หญิงกันบ้างครับ อันนี้ก็จะเป็นทรงผมนะครับคุณผู้ชม หรือว่าหมวกของเขาก็จะเป็นคล้ายๆกับผ้าคลุมนะครับ คลุมอยู่บนหัวแบบนี้เลย ดูไปดูมาคล้ายๆกับชุดเจ้าสาวนะครับคุณผู้ชม นี่ครับชุดนี้มีชื่อว่า Nether Phantom Set ชุดของผู้หญิงก็ถือว่าสวยงามนะครับ นี่ครับ เป็นชุดที่ลายผ้าอะไรอย่างนี้สวยงามแล้วก็ผ้านี่ขยับได้ด้วยนะครับคุณผู้ชม ก็คล้ายๆกับชุดของโอเปร่ามีหน้ากากโอเปร่าอะไรอย่างนี้นะครับ สวยงามมากเลย ก็เรียกได้ว่าสวยงามทั้ง2ชุดนะครับ ยิ่งถ้าเราเนี่ยใส่คู่กันกับแฟนนี่บอกได้เลยว่าเข้ากันสุดๆนะครับสำหรับ2ชุดนี้นะ นี่ครับนี่ก็คือชุดในระดับ Ultimate ตัวใหม่ ที่จะอัปเดตเข้ามาในเกม PUBG Mobile นะครับ จะสังเกตได้ว่าโหมีความเปล่งประกายของชุดนะครับ สีทองอะไรอย่างเงี้ย อันนี้ก็จะเป็นท่าทางนะครับ โอ้โห เป็นการเต้นรำนะคุณผู้ชม เต้นรำผิวไหว แต่ชุดมันไม่ค่อยมีเอฟเฟกต์เลยเนาะ จะแตกต่างจากชุดในระดับ Ultimate ชุดอื่นๆนะครับ ที่ชุดอื่นนี่จะมีเอฟเฟกต์เป็นแสงๆของชุดอะไรอย่างเงี้ย ตามจุดต่างๆนะ แต่ว่าชุดพวกนี้เนี่ยไม่มีซะงั้นเลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็น skin ของหมวกนะครับ ที่เราจะได้รับภายในวงล้อของชุด Ultimate นะ เป็น skin ของหมวกป้องกันนะครับ เป็นลาย Dragon Guard นะครับคุณผู้ชม ก็น่าจะเป็นเขามังกรอะไรอย่างนี้นะครับสำหรับเจ้าหมวกป้องกันอันนี้นะ นี่โห พอเลเวล3นี่อย่างเท่ครับคุณผู้ชม ต่อมาก็จะเป็น skin ของร่มลายแมงปอนะครับ ก็เป็นลายของแมลงปอที่ปีกสีแดงๆนะครับ ก็ไม่ค่อยจะสวยเท่าไหร่นะ ดูแปลกๆเหมือนกันนะครับเนี่ย ทำไมไม่ทำมาให้ร่มนี่มันเป็นรูปแมงปอไปเลยเนาะ โอเค แล้วก็ skin ของปืน QBZ แบบอัปเกรดได้นั่นเองนะครับคุณผู้ชม นี่ อันนี้ก็คือเลเวลที่1นะครับ ก็จะเป็นปืน QBZ สีทองทองแบบนี้เลยนะ พออัพเต็มนี่บอกได้เลยว่าโอ้โหสวยงามมากครับคุณผู้ชม มีออร่าสีฟ้าๆนะครับ อยู่ที่ปืนด้วย แล้วปืนนี่โอ้โหดูอ c เซสซอรี่ของเขา เยอะครับเยอะมาก <laughs> เป็นปืนที่เยอะ โอ้สีทองอร่ามมาก อันนี้ก็คือ kill feed นะครับ kill feed ก็สวยงามครับเป็นสีทองทอง กล่องนะครับโอ้โหอย่างกับกล่องสมบัติเลยนะครับคุณผู้ชม สวยงามมาก แล้วก็เวลาเรามองปืนนะครับก็จะมี ตัวละคร2ตัวนะครับมาเต้นให้เราดูนั่นเองนะครับอยู่บนปืนเลยนะ นี่ครับเป็นตัวละครตัวเล็กๆนะครับ มาเต้นให้เราดูนั่นเองนะ ส่วนตัวแล้วผมไม่ค่อยได้ใช้ปืนนี้นะครับก็เลยคิดว่า คงจะไม่เปิดนะ นี่มีเอฟเฟกต์เวลายิงโดนนะครับเป็นคล้ายๆกับระเบิดนะโอ้โห น่าจะมองเห็นได้ชัดมากๆแล้วก็มีชุดในระดับสีแดงอีกชุดหนึ่งนะครับเป็นชุด พริมแดนเซอร์นะครับคุณผู้ชม ชุดนี้ก็อะไรครับเนี่ย <laughs> มีเหลี่ยมๆมีอะไรก็ไม่รู้นะครับเต็มเลย ดูแปลกๆมากเลยครับชุดนี้ <laughs> แล้วก็ชุดนี้ครับ อันนี้น่าจะเป็นชุดในวันวาเลนไทน์ในระดับ สีม่วงหรือว่าสีชมพูนั่นเองนะครับ โอ้เป็นชุดอะไรครับเนี่ย ไววิดสตาร์เซตนะครับคุณผู้ชม เป็นชุดน้องผู้หญิงที่ผูกโบอยู่บนหัวนะครับ มีกระทะนะครับคุณผู้ชมลายหัวใจ บ้องแบวมาก สายแบวน่าจะชอบนะโดยเฉพาะ คุณผู้หญิงนะครับน่าจะชอบนะสำหรับ ลายพวกนี้นะ ดูกระเป๋าครับโอ้โหกระเป๋าก็บ้องแบวครับ ดูไปดูมานี่นึกถึง แม่มดน้อย โดเรมีอะไร <laughs> โอ้ เลเวล3โอ้โหหัวใจมีปีก โอ้แล้วก็มี skin ของปืน UMP45 แบบอัปเกรดได้ด้วยนะครับคุณผู้ชม นี่เป็นลายสีชมพูลายแห่งความรัก ที่ดูสวยงามมากเลยนะครับเนี่ยถึงแม้จะเป็นสีชมพูแต่ว่า นี่ครับมันมีคล้ายๆกับ หนามแหลมๆนะคุณผู้ชม ดูสวยไปอีกแบบนึงนะ นี่ครับ อันนี้คือเลเวลที่1เท่านั้นนะครับเนี่ย แค่เลเวลที่1ก็สวยแล้วนะ เดี๋ยวมาดูแบบอัพเต็มนะครับ โอ้โห พออัพเต็มนี่ ใครที่ชอบใช้ปืน UMP45 เนี่ย skin นี้เนี่ยถือว่าเป็น skin ที่ สวยงามมากๆเลยนะครับเนี่ย ดูดี แต่ว่าจะมีแค่เพียง kill feed เท่านั้นนะครับคุณผู้ชมสำหรับเจ้าปืนนี้นะ โอเค แล้วก็จะมีแว่นตานะครับ เป็นชุดชิกกี้เท็ดดี้นั่นเองนะครับ เป็นชุดของน้องหมี <laughs> น่ารักดีนะชุดนี้ ชุดน้องหมีนะครับ ก็จะอยู่ภายในกล่องของความรัก หรือว่าเดือนแห่งความรักเช่นกันนะคุณผู้ชม โอเค ก็ประมาณนี้ครับสำหรับการรีวิว skin ที่เกี่ยวกับเดือนแห่งความรักนั่นเองนะครับ สำหรับในคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะ บ๊ายบายจ้า